วันกับการสร้างรายได้ในแพลตฟอร์ม Xword นะครับ ซึ่งตัวนี้ถอน truemoney ก็ได้ ธนาคารก็ได้ คริปโตก็ได้นะครับ อืม ใครที่ยังไม่รู้จัก Xword นะครับ ตรงนี้เพื่อนสมาชิกสามารถดาวน์โหลดลิงก์ได้เพื่อที่จะรับนะครับ ในส่วนของรางวัลฟรีนะครับผม ก็วันนี้มีแจกโค้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดมาแจกสำหรับเพื่อนสมาชิกผมจะทิ้งโค้ดเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ใต้คอมเมนต์เพื่อนสมาชิกไปขุด แล้วก็นำโค้ดมาใส่เพื่อที่จะรับ wallet ฟรีๆนะครับ วิธีการใส่ก็เข้ามาที่ซองจดหมายได้เลยนะ แล้วก็กรอกโค้ดใส่ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันครับผม ก็ไม่มีอะไรนะวันนี้ขี้เกียจไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะครับ ก็มาเล่นเกมแล้วก็มาพูดมาคุยกับสมาชิกแล้วกันนะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะเล่นแอปพลิเคชันของ Xword เนาะ ช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างเบื่อนะครับ เบื่อกับการทำเงินในสายของ truemoney Wallet นะครับ เพราะว่ามันต้องนั่งดูโฆษณา เพื่อนสมาชิกเคยเจอไหมแบบเคยเล่นแอปพลิเคชันหาเงินของ truemoney นะครับ ที่ว่าพอหาเงินปุ๊บเติมเงินเข้า truemoney ได้มันก็จะมีโฆษณาให้เราดูนะครับ แล้วโฆษณาพวกนี้ส่วนมากมันก็พาไปสู่พวกแอปพนัน ซึ่งผมไม่ชอบเลยนะครับ น่าเบื่อมากๆ บางทีกว่าจะได้เงินกว่าจะอัพเลเวลเนี่ยค่อนข้างยาก ผมก็เลยเล่นหลายตัวนะครับ ตอนนี้ผมเล่นหลายตัว เล่นในส่วนของคริปโตก็มีนะครับ ก็ตัวนี้ก็คริปโตได้นะ แล้วก็เป็นในส่วนของธนาคารก็ได้ มันหลากหลายอะสำหรับตัว Xword นะครับเนี่ย อันนี้ฝากถอนได้หมดเลย เข้าของอ่า PayPal ได้ของ truemoney ก็ได้นะครับ ของคริปโตก็ได้ครบเลยนะ ที อาร์ ซี ยี่สิบ อะไรพวกเนี้ย บี พี ยี่สิบ อะไรเนี่ย บัตรเครดิตเครดิตคือได้หมด ก็เลย ก็เลยชอบมากกว่านะสำหรับตัวนี้ เล่นไม่ยากนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเราก็มารับภารกิจรายวัน แล้วก็มากดรับเหรียญนะครับ แล้วก็มาอัปเดตสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าสัตว์เลี้ยงเราถึงเลเวล เราก็จะสามารถที่จะเพิ่มเงินได้นะครับนี่อย่างเงี้ยผมก็ผมก็เพิ่งเริ่มเล่นนะ แต่จริงๆแอปพลิเคชันตัวนี้มันอยู่มาปีกว่าแล้วนะครับจะครบจะครบปีรู้สึกจะเดือนมีนาคมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยผสมสัตว์เลี้ยง เอาสัตว์ที่เหมือนกันเลเวลเหมือนกันมาผสมนะครับ พอสัตว์เลี้ยงเราเลเวลเพิ่มเราก็ได้รับในส่วนของโบนัสรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็จะมีโบนัสรายได้ที่จะเอาไว้ขุด staking เหรียญบิวเนี่ย ซึ่งไอเหรียญบิวตัวเนี้ยมันก็เอาไปแลกเปลี่ยนนะครับ เอาไปสร้างรายได้เพิ่มขึ้นด้วย เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของช่องทางและวิธีการทำเงินอยู่ คือยังไงเราก็ต้องมาเรียนรู้นะครับสำหรับใครที่จะหาเงินเนาะบนโลกมือถือเนี่ยมันมีแอปพลิเคชันหลายตัวแหละที่สามารถหาเงินได้นะครับ แต่เราก็ต้องมาศึกษานิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยเอามาแลกเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ เป็นเหรียญ Xword ก็ได้ เป็นเหรียญ Build ก็ได้ เหรียญ Build เมื่อกี้ที่เราหาจากการเลี้ยงสัตว์ก็ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นยอดเงินให้กับเรา ซึ่งตอนนี้ผมก็สะสมเงินเรื่อยๆนะครับ ก็ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทละ ซึ่งมันจะขึ้นขึ้นลงๆนะครับตามราคาของคริปโตนะครับ หรือตารางเทรดนะครับของในกระดานเทรดของ Xworld นะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนสมาชิกใครที่อยากจะสะสมเงินอยากจะสร้างรายได้ก็คลิกลิงก์สมัครได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เบื่อเบื่อกับสายคริปโตจะหาสายธนาคารนะครับ หรืออยากจะเล่นสาย True Money Wallet นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่แนะนำช่องทางการทำเงินและสร้างรายได้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ติชมใต้วิดีโอด้วย โอเคครับ อย่าลืมเข้ามาในกลุ่มรับซองอั่งเปา True Money Wallet ได้ฟรีๆแบบทุกวันนะครับ ยังไงก็ไปเจอกันในกลุ่มนะครับ
สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ทุกวันนะครับ สามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับ พิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับ กดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ กดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A D นะครับ แอดเก็บทูนะครับ มี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นแอดเก็บทรูนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งแอดเก็บตังค์นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับ แล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน อี พี นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ